คุณเคยเห็นรถบรรทุกที่แต่งไฟแสบตา มีโครเมียมเงาวับ แถมยังมีลวดลายสุดล้ำเหมือนหลุดออกมาจากหนังไซเบอร์พังก์ไหมครับ ถ้าเคยนะครับ คุณอาจเคยเห็น dekotora หรือ Decoration Truck นะครับ รถบรรทุกตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นที่กลายเป็นไอคอนของวงการขนส่งในแดนอาทิตย์อุทัย แต่วันนี้นะครับเราจะไม่ได้มาพูดถึงแค่ dekotora ธรรมดา แต่จะพาคุณไปรู้จักตั้งแต่จุดกำเนิด วัฒนธรรม ความนิยม และเหตุผลที่ทำให้รถบรรทุกแต่งแนวนี้ยังคงอยู่ในวงการขนส่งของญี่ปุ่นมาจนถึงปัจจุบันครับ จะมีอะไรบ้างนั้นมาติดตามชมกันครับ dekotora นะครับไม่ใช่แค่รถบรรทุกที่เอามาแค่ติดไฟแต่งสีเท่านั้นนะครับ แต่มันคือศิลปะเคลื่อนที่ คือเอกลักษณ์เฉพาะตัวของวัฒนธรรมคนขับรถบรรทุกญี่ปุ่น ที่หลอมรวมทั้งสไตล์ ความภูมิใจ และความเป็นตัวตนของเจ้าของรถเข้าไว้ด้วยกันนะครับ ลองจินตนาการถึงรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่มีโครเมียมเงาวับติดตั้งรอบคัน มีลวดลายสุดอลังการบนตัวรถ พร้อมไฟ แอล อี ดี แสงวิบวับทั้งด้านหน้าและด้านข้าง วิ่งฉายแสงสว่างไสวไปตามท้องถนนในยามค่ำคืน นี่คือสิ่งที่ dekotora กลายเป็นที่จดจำและเป็นที่หลงใหลของผู้คนครับ จุดกำเนิดของ dekotora dekotora นะครับ เริ่มเป็นที่รู้จักในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ โดยได้รับอิทธิพลอย่างมากจากภาพยนตร์ซีรีส์เรื่อง Truck Yaro หรือแปลเป็นไทยว่านักเลงรถบรรทุก หนังเรื่องนี้นะครับเล่าเรื่องราวของเหล่าคนขับรถบรรทุกที่มีวิถีสุดกบฏและแต่งรถของตัวเองอย่างเต็มที่ เพื่อแสดงความเป็นตัวตน ความเท่ และความดุดันของพวกเขา ความนิยมของหนังเรื่องนี้นะครับ ส่งผลให้เกิดกระแสแต่งรถบรรทุกตามแบบในหนัง นั่นคือจุดเริ่มต้นของ dekotora ครับ ในยุคแรกของ dekotora นะครับ ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมยากุซ่า และคนขับรถบรรทุกอิสระที่ต้องการให้รถของตัวเองนะครับ โดดเด่นไม่ซ้ำใคร พวกเขานะครับจึงนำโครเมียมมาติดเสริมตัวรถ ติดตั้งไฟจำนวนมาก และเพ้นท์ลวดลายที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณของพวกเขาเองนะครับ บางคันนะครับแต่งแนวซามูไร บางคันนะครับเป็นลวดลายมังกร หรือแม้แต่ภาพวาดที่มีความหมายทางจิตวิญญาณครับ องค์ประกอบของ dekotora รถบรรทุกแต่งสไตล์ dekotora นะครับ มีองค์ประกอบที่เป็นเอกลักษณ์ เริ่มตั้งแต่กันชนหน้าขนาดใหญ่ ที่มักทำจากโครเมียมเงาวับ มีไฟหน้าหลายดวงติดตั้งแบบแนวตั้งหรือแนวนอน ตามด้วยบังโคลนและกันชนข้างที่เพิ่มความดุดัน ต่อมาก็คือไฟ แอล อี ดี ที่ติดตั้งทั่วทั้งคัน ตั้งแต่หลังคา ข้างตัวรถ ไปจนถึงด้านหลัง บางคันนะครับติดตั้งไฟนีออนใต้ท้องรถเพื่อให้เกิดแสงสะท้อนกับถนนเวลาวิ่งในเวลากลางคืนครับ ในส่วนของการตกแต่งภายในของ dekotora นะครับ มักจะมีเบาะหนังคุณภาพสูง ผ้าม่านกำมะหยี่ ทีวีจอใหญ่ ลำโพงเสียงกระหึ่ม และบางคันนะครับมีระบบเครื่องเสียงที่สามารถเปิดเพลงขณะขับขี่เพื่อสร้างบรรยากาศที่เร้าใจ ภายในของรถบางคันนะครับยังมีการตกแต่งที่ได้แรงบันดาลใจจากวัฒนธรรมญี่ปุ่น เช่น การใช้ลวดลายดั้งเดิม ภาพพิมพ์แบบญี่ปุ่น หรือแม้แต่ไฟแบบโคมไฟกระดาษสไตล์เอโดะ วัฒนธรรมและการรวมตัวของกลุ่ม dekotora แม้ว่าช่วงยุครุ่งเรืองของ dekotora นะครับจะอยู่ในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ จนถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แต่ในปัจจุบันนะครับยังคงมีแฟนคลับและกลุ่มผู้ชื่นชอบ dekotora รวมตัวกันอยู่ตามงานอีเวนต์ต่างๆในญี่ปุ่น มีการจัดงานโชว์รถบรรทุกแต่งที่ใหญ่ที่สุดอย่าง Art Truck Show ซึ่งรวมเอารถ dekotora กว่า หนึ่งร้อย คันมาร่วมอวดโฉมกัน งานเหล่านี้นะครับเป็นโอกาสให้เจ้าของรถได้พบปะพูดคุย และแลกเปลี่ยนเทคนิคการแต่งรถกัน นอกจากนี้นะครับยังมีการประกวดความสวยงามของรถในแต่ละปี โดยมีเกณฑ์การตัดสินจากการออกแบบ สีสัน และฟังก์ชันการใช้งานครับ สรุปนะครับ dekotora ไม่ใช่แค่รถบรรทุกที่ถูกแต่งให้ดูอลังการเท่านั้น แต่มันคือวัฒนธรรมเป็นสัญลักษณ์ของวิถีชีวิตของคนขับรถบรรทุกญี่ปุ่น ที่ต้องการแสดงออกถึงตัวตนผ่านงานศิลปะเคลื่อนที่บนถนน แม้ว่าในปัจจุบันนะครับจะมีข้อกำหนดด้านกฎหมายเกี่ยวกับแสงไฟและเสียงที่ทำให้ dekotora ลดจำนวนลง แต่เสน่ห์ของมันนะครับยังคงอยู่ และยังคงมีรักในศิลปะการแต่งรถแนวนี้สืบทอดต่อกันไปครับผม ถ้าคุณนะครับชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับรถแปลกๆหรือวัฒนธรรมยานยนต์ญี่ปุ่น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาสุดเจ๋งแบบนี้อีกนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสาย grounding ของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ